ลุ่มน้ำคลองวังตะโนด ลำน้ำแห่งเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงและหล่อหลอมวิถีชีวิตของผู้คนในจังหวัดจันทบุรีมาช้านาน โดยเฉพาะตอนกลางลุ่มน้ำที่ไหลผ่านอำเภอท่าใหม่ และอำเภอนายายอาม เป็นแหล่งน้ำที่มีความสำคัญต่อการอุปโภคและบริโภค ตลอดจนพื้นที่ภาคการเกษตร ซึ่งยังประโยชน์นานับประการให้กับราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณสองฝั่งลำน้ำ และจากเหตุการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ลุ่มน้ำหลายต่อหลายครั้ง ได้สร้างความเสียหายทั้งในพื้นที่ของชุมชน ภาคการเกษตร เป็นสาเหตุให้น้ำอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอต่อความต้องการ เกิดวิกฤตการณ์การขาดแคลนน้ำ นอกจากนี้ยังเกิดน้ำเค็มลุกล้ำพื้นที่เกษตร และในช่วงฤดูฝนได้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำ นี่คือปัญหาซ้ำซากที่ราษฎรในตำบลสองพี่น้อง ตำบลรำพัน อำเภอท่าใหม่ ต้องเผชิญอยู่กับภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งไม่อาจจะรับมือเองได้
โอ้แรงมากน้ำปะแห้งกันทุกบ้านทุกครัวเรือนนะครับกระทบทุกอย่างครับพวกเงาะ ทุเรียนลองกองอย่างเงี้ยครับบางคนไม่ทันก็ปล่อยตายก็มีครับ ไหนสู้ไหวก็ยังพอไปได้ บางคนไม่ค่อยจะมีงบไม่มีสตังค์นี่ก็ต้องปล่อยไปส่วนหนึ่งครับเดือดร้อนมากครับ
พอน้ำแห้งไม่รู้จะเอาที่ไหนมา ตอนนั้นก็ มีรถ10 ล้อเนี่ยรถน้ำมันเนี่ย เขาไปซื้อไปเอาน้ำมาขายให้ เที่ยวก็สามารถลดทุเรียนได้ประมาณสัก5-6 ต้น ต้องบรรทุกอยู่งั้นเป็นประจำจนฝาฝนจะมา <laughs> เรื่องขาดทุนไม่ต้องพูดถึง คือขายปีงเนี่ย มันแทบจะไม่ได้อะไรเลย
น้ำในคลองวังโหนด มันไม่มีมันแห้งไปเลย แห้งจนที่ว่าน้ำในคลองวังโหนดเหลือเป็นแค่ห่วงห่วงนั้นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องท้องถิ่นต่างๆก็ต้องไปขอความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอรถแมคโครเพิ่งมาต้องมาเอามาไขน้ำเพื่อเอาน้ำตรงนี้ไปใช้ให้กับ กลุ่มเกษตรกรแต่น้ำตรงนี้ มันก็มีปัญหาที่เกษตรกรเกิดทะเลาะเบาะแว้งแข่งแย่งชิงน้ำกัน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรจากปัญหาอุทกภัย ปัญหาภัยแล้ง ปัญหาน้ำเค็มลุกล้ำพื้นที่ และดำเนินการตามนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 กรมชลประทานได้ดำเนินการตามมติศึกษาวางโครงการประตูระบายน้ำตรอกเสม็ด เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ลุ่มน้ำคลองวังตะโนด โดยศึกษาแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2559 ซึ่งโครงการประตูระบายน้ำตรอกเสม็ดจะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและเจือจางน้ำเค็มให้กับภาคการเกษตรในพื้นที่ตำบลวังตะโนดอำเภอนายายอาม รวมทั้งตำบลสองพี่น้องและตำบลรำพันอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของหมู่บ้านในเขตตำบลวังใหม่ อำเภอนายายอาม รวมทั้งตำบลเขาแก้ว และตำบลทุ่งเบญจา อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กรมชลประทานได้ลงพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจ รับฟังความคิดเห็นของราษฎรที่ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ประตูระบายน้ำตรอกเสม็ดหัวงานตั้งอยู่บนคลองวังตะโนดตอนกลางบริเวณวัดอกเต่า หมู่บ้านตรอกเสม็ด ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี อาคารเป็นประตูระบายน้ำขนาดความสูง 6.5 เมตร กว้าง 6 เมตร จำนวน 6 ช่อง สามารถระบายน้ำได้สูงสุด 550 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีการติดตั้งระบบควบคุมการเปิดปิดบานรับน้ำอัตโนมัติ ระยะทางไกลสกาดาเพื่อการบริหารจัดการน้ำภาคตะวันออกให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมเครื่องกว้านบานระบาย และปรับปรุงลำน้ำทางด้านเหนือน้ำและท้ายน้ำ ใช้ระยะเวลาการก่อสร้างโครงการ 3 ปี โดยใช้งบประมาณค่าก่อสร้างกรอบวงเงินโครงการ 520 ล้านบาท ทั้งนี้เมื่อโครงการประตูระบายน้ำตรอกเสม็ดก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นรูปธรรม มีประชาชนได้รับประโยชน์กว่า 700 ครัวเรือน ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำภาคการเกษตรของราษฎร ในพื้นที่ชลประทานกว่า 13,500 ไร่ ทำให้ได้รับประโยชน์จากการใช้น้ำอย่างเต็มที่ อันก่อให้เกิดผลผลิตจากการเกษตรที่เพิ่มขึ้น สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีให้กับราษฎรในพื้นที่อย่างยั่งยืนในอนาคต กรมชลประทาน งานเพื่อแผ่นดินไทย